คือ EV เนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่าต้นทุนของเขาเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยต้นทุนหนักๆเลยก็คือตัวแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่นี่มันมีอายุ บางเจ้ารับรอง ห้า ปี บางเจ้า แปด ปี บางเจ้า สิบ ปีอะไรก็ตาม คราวนี้พอเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยการที่จะเป็นรถมือสองเนี่ยราคามันจะลงอย่างนี้เลย ถ้าวันหนึ่ง เขาเลิกศูนย์ของเขาจะเป็นยังไง อะไหล่ที่เราจะต้องสั่งเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาไหม
ฟอร์ด เรนเจอร์ กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ฟิล์มกรองแสงและฟิล์มแรปกันรอยรถยนต์ ฟินิกฟิล์ม
ถ้ามองวัดผลเรื่องของ EV ในประเทศไทยนะครับ มันคงต้องมองย้อนหลังประมาณสัก สามสี่ ปี ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ EV ในบ้านเราขึ้นโด่งที่สุดเลย โตขึ้นมาตลาดรวมเนี่ยคิดแล้วเป็น EV ถึงประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าโตมาก อันนี้หมายความว่าคิดทั้งปีเลยนะครับ คราวนี้ไอ้การที่โตมากเนี่ย เราก็มีความรู้สึกกันนะครับในในสังคมว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ย EV ครองประเทศเลย รถที่เป็นสันดาปก็คงสูญพันธุ์ไปมั้ง พอเริ่มต้นปีนี้มาเนี่ยการขาย สาม เดือนแรกเนี่ยนะครับ EV ยังโตอยู่แต่โตด้วยสัดส่วนที่น้อยลง คือเมื่อก่อนเนี่ยกราฟจะขึ้นตั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ พอถึงสิ้นปีเนี่ยขึ้นเหมือนกันแต่ว่าขึ้นเป็นเป็นระนาบนอน ตรงนี้เนี่ยคงแสดงให้เห็นนะครับว่า ผู้ซื้อเนี่ยอาจจะเปลี่ยนกลุ่มละ มีความคิดที่ไม่เหมือนกัน เราก็วิเคราะห์ต่อนะครับว่าไอ้ผู้ซื้อกลุ่มแรกเนี่ยเป็นผู้ซื้อแบบไหน และผู้ซื้อในกลุ่มหลังเนี่ยเป็นผู้ซื้อแบบไหน ในกลุ่มแรกเนี่ยนะครับ ผมว่าคนที่ซื้อเนี่ยซื้อเป็นรถคันที่สองของครอบครัว คือหมายความว่าในครอบครัวเขาเนี่ยมีรถสันดาปอยู่แล้วอ่ะพอมีรถไฟฟ้าออกมา แล้วราคาถูกรูปร่างดีสวยซื้อไปก่อน การที่ซื้อรถไฟฟ้ามาเนี่ยเผื่อว่าเอาไว้ใช้งานสนุกสนุกทำนองเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยได้จริงจังกับมันเท่าไหร่ คนที่ซื้อแบบเนี้ยเป็นคันที่สองเนี่ยนะครับ จะเป็นคนที่อาจจะต้องคำนวณหน่อยนะครับว่าวันๆเนี่ยเราใช้รถเท่าไหร่กี่กิโลนะครับ อย่างอย่างเช่นผมยกตัวอย่างลูกชายผมเนี่ย บ้านเขาอยู่ตรงรังสิตนะครับเขาขับรถมาทำงานเนี่ยสี่สิบกิโล ไปกลับแปดสิบกิโล รถคันนี้อนุญาตให้วิ่งได้สามร้อยกิโลสมมุตินะครับ เพราะฉะนั้นสบายๆเลย มาที่บริษัทมีที่ชาร์จด้วย แต่ถ้าไม่ชาร์จไม่เป็นไร กลับไปเลยไปชาร์จที่บ้าน พรุ่งนี้ก็เอามาอีก แต่พอเอารถมาถึงบริษัทแล้วเนี่ยก็เอารถสันดาปที่เขามีจอดอยู่เนี่ยเอาไปใช้งานไปเยี่ยมลูกค้า เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นการใช้งานที่มีการคำนวณล่วงหน้า ว่ามันไม่ต้องเรียกว่าเติมน้ำมันเลย ตอนนี้รถไฟฟ้าก็ยังมีโปรโมชั่นอยู่ ยังมีการลดราคากันอะไรต่างๆเนี่ย คนที่ซื้อตอนนี้เปลี่ยนกลุ่ม กลายมาเป็นรถคันที่หนึ่ง พอเป็นรถคันที่หนึ่งเนี่ยต้องคิดมาก เพราะรถคันที่หนึ่งเนี่ยต้องใช้ทุกวันด้วย ไม่ใช่ไปเฉพาะที่ทำงานกับบ้านนะ อันนี้ต้องไปเยี่ยมลูกค้าก็ต้องเอารถคันที่หนึ่งไปด้วย ตรงนี้ก็เลยต้องคิดมาก คราวนี้พอการคิดมากเนี่ยมันก็เลยทำให้การซื้อเนี่ยอาจจะชะลอลง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ากราฟเห็นไหมฮะ ตะกี้ที่ผมบอกเนี่ยตอนแรกมันโตอย่างนี้ แต่พอตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาสามเดือนเนี่ยมันมันเริ่มโตระนาบมันลดลงแล้ว มันคงจะเป็นอย่างนี้ไปอีกระยะหนึ่ง แต่ถามว่าโตไหมโต เพียงแต่ว่ามันจะไม่โตเร็วเหมือนอย่างที่หลายคนกลัว หรือว่าหลายคนคิดว่ารถสันดาปจะสูญพันธุ์ ผมว่ามันจะไปด้วยกันครับ คือ EV เนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่าต้นทุนของเขาเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยต้นทุนหนักๆเลยก็คือตัวแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่นี่มันมีอายุ บางเจ้ารับรองห้าปี บางเจ้าแปดปี บางเจ้าสิบปีอะไรก็ตาม คราวนี้พอเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยการที่จะเป็นรถมือสองเนี่ยราคามันจะลงอย่างนี้เลย สมมุติว่ามีคันไหนที่ประกันห้าปีเนี่ยตอนนี้ผ่านไปสามปีแล้ว เราอยากขาย แหมคนที่จะซื้อเนี่ยโอ้โหใช้ได้อีกสองปีต้องเปลี่ยนแบต คราวนี้ราคาของแบตเตอรี่เนี่ยมันเรียกว่าครึ่งของรถเลยอ่ะ มันก็เลยทำให้รถที่เป็นรถมือสองที่ต้องการจะปล่อยเนี่ยปล่อยยาก แล้วสถาบันการเงินเนี่ยก็มองเห็นจุดนี้ก็ไม่รับด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่จะซื้อจะไปเอาเงินสถาบันการเงินมาซื้อก็ไม่ได้ ต้องหาเงินตัวเองมา แล้วก็เอาเงินตัวเองซึ่งหายากเนี่ยจะต้องเอาไปจ่ายทั้งหมดให้กับคนที่มาที่เปลี่ยนมืออะไรเงี้ยมันก็มันก็ดูกระไรอยู่นะฮะเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่เป็นปัญหาต่อไป ซึ่งต้องต้องคอยดูกันครับ คือรถจีนในปีที่แล้วเนี่ยนะครับ อันนี้มองในในแง่ของงานมหกรรมยานยนต์ของเรา มีรถจีนเข้ามาร่วมทั้งหมดเนี่ยสิบเก้ายี่ห้อนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นนะครับว่าการเติบโตของรถจีนเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยสูงทีเดียวนะครับ คราวนี้การเติบโตในลักษณะนี้เนี่ยถ้ามันโตอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยแน่นอนรถสันดาปสูญพันธุ์แน่ แต่คราวนี้มันไม่ไงครับ คือตอนนี้พอเติบโตมาถึงระยะหนึ่งเนี่ยคนที่จะซื้อเนี่ยเริ่มชะลอละ เพราะว่าคิดว่าเป็นรถคันที่หนึ่งแล้วไง มันต้องชะลอก่อน ก็เป็นอะไรที่มันความเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้น แต่ว่าไม่เร็วเหมือนเดิมแล้ว เราก็ต้องมองอีกนะครับว่ารถต่างๆที่เข้ามาเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรถจีนเนี่ย เขาเข้ามาแบบมีทุนอยู่ก้อนหนึ่งอะเข้ามาลงทุน แล้วก็รัฐบาลมีบังคับให้ว่าถ้าจะขอส่วนลดภาษีอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมาประกอบรถด้วยไง อันนี้มันก็ต้องมีเงินที่เขาต้องลงทุนทำโรงงาน อันนี้พอทำสัญญากันเรียบร้อยเสร็จเนี่ยผมก็ถามว่าแล้วเกิดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราบอกว่าภายในสี่ปีห้าปีเนี่ยต้องทำโรงงาน แล้วเขาไม่ทำหรือทำไม่เสร็จเนี่ยแล้วกลับบ้านไปเลย รัฐบาลจะไปทำยังไงมันมันก็จะเป็นเรื่องที่เราเราจะลำบากใจพอสมควรนะครับคราวนี้ผมก็คิดว่าอายุของรถ EV จีนเนี่ยนะครับผมว่ามันก็ต้องมีมีอายุอยู่นะครับว่าประมาณสามปีห้าปีเนี่ยบริษัทต่างๆที่เข้ามาร่วมกับเราเนี่ยอาจจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ ยี่ห้อเนี่ยก็ต้องมี bye bye บ้างละ นะครับแต่ bye bye นี่ไม่ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นรถไม่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะทุนหมดหรือว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่เขามารับปากเรื่องการทำโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ก็ต้องมีการล่มสลายไปบ้างเป็นเรื่องที่มันหนีไม่พ้นต้องพูดกันตรงๆเลยคราวนี้คนที่จะซื้อตอนนี้เนี่ย มันอาจจะต้องคิดระวังไปด้วยนะครับถึงเรื่องว่าถ้าวันหนึ่ง เขาเลิกหรือว่าเขากลับบ้านเนี่ยศูนย์ของเขาจะเป็นยังไง อะไรที่เราจะต้องสั่งเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาไหมตอนนี้ก็ยังเกิดปัญหาสำหรับบางยี่ห้อแล้วก็เจ้าของรถบางคนเนี่ย มันมีอะไหล่บางชิ้นซึ่งเป็นอะไหล่ที่หายาก พอพอเสียเข้าเนี่ยเขาบอกว่าต้องต้องรอหกเดือนนะเพราะต้องไปสั่งจากประเทศอื่นนอกนอกเมืองไทยทำนองนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นการซื้อรถ EV เนี่ยก็เลยต้อง เอ่อมีวิจารณญาณ มากขึ้นนิดนึง คือมันจะไม่เหมือนซื้อสันดาปในสมัยก่อนครับ